สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Exclusive Health Talk ครับรายการดีๆที่เอาข้อความรู้ทางด้านสุขภาพทางด้านสาธารณสุขมาบอกกล่าวกันไม่ว่าจะเป็นประเด็นในการดูแลสุขภาพส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟูได้หมดเลยและประเด็นหลักๆที่เป็นการสนับสนุนให้การดูแลสุขภาพสามารถดำเนินการได้โดยปกติและสามารถพัฒนาไปได้เรื่อยๆก็คือประเด็นของการสนับสนุนการบริการสุขภาพนี่คือชื่อของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับวันนี้ Exclusive Health Talk จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องประเด็นของกฎหมายการชำระค่าธรรมเนียมการต่อใบอนุญาตในการไม่ว่าจะเป็นการสถานประกอบการหรือการต่อใบอนุญาตอื่นๆที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพดูแลอยู่ครับ วันนี้เรามีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับให้เกียรติมาร่วมในการพูดคุยถึงประเด็นกฎหมายเพราะค่อนข้างที่จะเป็นภาษากฎหมายแล้วก็พูดคุยกันค่อนข้างลำบากเหมือนกันต้องใช้นักกฎหมายมาพูดคุยนั่นคือนิติกรชำนาญการพิเศษนะครับคุณบุญเลิศเตี่ยวสุวรรณจากกองกฎหมายกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วิยาวเนาะพูดถึงกฎหมาย เรื่องการขอใบอนุญาต แล้วก็การต่อใบอนุญาตและการชำระค่าธรรมเนียมเนี่ย
ครับ
มันมี มันมีความ คือมันต้องทำใช่ไหมครับมันต้องทำแล้วทีนี้มันมีกฎหมายใหม่ออกมาบอกว่า
ใช่ครับ อืม
มีการเพิ่งประกาศได้ไม่นานนั่นก็คือการ
ครับ
ชำระค่าธรรมเนียม
การชำระค่าธรรมเนียมแทนการต่ออายุใบอนุญาตแทนการยื่นคำขอ
แทน เออนะครับ ครับชื่อชื่อเต็มๆของกฎหมายชื่ออะไรนะครับ
ต่ออายุใบอนุญาตครับ ครับชื่อพระราชกฤษฎีกานะครับการกำหนดให้ผู้อนุญาตนะครับผู้รับอนุญาตนะครับชำระค่าธรรมเนียมการต่ออายุใบอนุญาตนะครับแทนการยื่นคำขอต่ออายุใบอนุญาตนะครับซึ่งเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับที่ ออกมาใหม่นะครับแล้วก็เป็นพระราชกฤษฎีกาที่เป็นกฎหมายที่อำนวยความสะดวกนะครับโดยเจตนารมณ์ของพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้นะครับก็จะสอดคล้องกับพรบอำนวยความสะดวกนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับที่จะให้ส่วนราชการนะครับที่ทำหน้าที่อนุมัติอนุญาต
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับให้ผู้ประกอบกิจการเนี่ยสามารถมีความสะดวกในการต่ออายุใบอนุญาตได้สะดวกมากขึ้น
อ๋อ
นะครับในกิจการที่ดำเนินการต่อเนื่อง
ครับ
นะครับ
ครับผม เฉพาะชื่อก็ยาว
ใช่ครับ
จำเป็นจะต้องเอาเอกสารมาอ่านเพราะว่าหลายบรรทัดใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันเพิ่งมีเหรอครับหรือหรือก่อนหน้านี้มันก็มี
ครับพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้นะครับก็ประกาศราชกิจจาเมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแล้วก็มีผลบังคับใช้นะครับ
อืม
หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับแต่ประกาศราชกิจจานุเบกษานะครับ ซึ่งก็มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ๆนะครับ ให้ผู้ประกอบกิจการสามารถดำเนินการต่ออายุใบอนุญาตได้โดยสะดวกแล้วก็รวดเร็ว
อ๋อ อืม
นะครับ ประหยัดระยะเวลานะครับ
โดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเนี่ยดูแลกฎหมาย
ครับ
หลายฉบับ
ใช่ครับ
นะครับ และทีนี้ก็มีบทบาทหน้าที่ในการให้ชำระค่าธรรมเนียมด้วย
ใช่ครับ
ในการต่อใบอนุญาตต่างๆ
ใช่ครับ
เราดูอยู่กี่เรื่องครับ
ครับ ตอนนี้นะครับ ใน ในพระราชกฤษฎีกานะครับ จะกำหนดว่ากฎหมายฉบับไหนการอนุญาตฉบับใดนะครับ ที่สามารถดำเนินการตามพระราชกฤษฎีกานี้ได้นะครับ
ครับ
ในกฎหมายที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพดำเนินการอยู่นะครับ และสามารถดำเนินการได้ตามพระราชกฤษฎีกานี้จะมีใบอนุญาต ห้า ฉบับ
ห้าฉบับ
นะครับ ก็คือใบอนุญาตประกอบกิจการสถานพยาบาลนะครับ
อ๋อ
ใบอนุญาตประกอบกิจการสถานประกอบการเพื่อสุขภาพนะครับ
สถานพยาบาล
อ่า
สถานประกอบการเพื่อสุขภาพคนละคนละอย่างกันนะครับท่านผู้ชม
ใช่ฮะ ใช่ครับ ก็คือสถานพยาบาลก็จะแยกออกเป็นใบอนุญาตประกอบกิจการสถานพยาบาลประเภทที่ไม่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืน
นะครับ
หรือเราเรียกง่ายๆว่าก็คือคลินิก
อ๋อ ครับ
คลินิกเอกชน
ครับ
นะครับ แล้วก็ใบอนุญาตสถานพยาบาลประเภทที่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืนนะครับก็คือโรงพยาบาลเอกชน
รับไว้ค้างคืน อันนี้ก็เรียกว่าโรงพยาบาลอืม
นะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้ดำเนินการ
ครับ
นะครับก็เราก็มีใบอนุญาตให้เป็นผู้ดำเนินการในสถานพยาบาลทั้งสองประเภท
อืม
ทั้งคลินิกและโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
ก็สามารถใช้ช่องทางนี้ได้ในการดำเนินการนะครับ
อ๋อ ครับ
และอีกใบอนุญาตหนึ่งก็คือใบอนุญาตประกอบกิจการสถานประกอบการเพื่อสุขภาพนะครับ
ครับ
ร้านนวดเพื่อสุขภาพ ร้านสปานะครับก็สามารถยื่นชำระค่าธรรมเนียมแทนการต่ออายุใบอนุญาต
ครับ ครับ
ได้นะครับ รวมทั้งหมด ห้า ฉบับ
ห้าฉบับ
ที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพให้การดูแลอยู่นะครับ
ดูแลอยู่ ครับหมายถึงสองเรื่องนี้แต่มันก็จะมีห้าฉบับ
ครับ แยกเป็นใบ ห้า ใบอนุญาต
ห้าใบอนุญาตอยู่ข้างในนี้
ครับ
นะครับมันมีรายละเอียดของแต่ละใบไหมครับว่ามันจะมีขั้นตอนกระบวนการที่มีความแตกต่างกันอย่างไรเพราะว่า
ครับ อืม
ผู้ที่ทำสถานพยาบาลหรือผู้ดูแลเรื่องสถานประกอบการเพื่อสุขภาพอาจจะมีข้อข้องใจสงสัย
ครับ ครับ
อยากได้รายละเอียด
ครับ ก็คือเทียบกับแต่เดิมนะครับแต่เดิมเวลาต่ออายุใบอนุญาตนะครับ
ครับ
เมื่อใบอนุญาตจะสิ้นสุดลงเนี่ย อย่างเช่นกฎหมายสถานพยาบาลนะครับบอกว่าให้ผู้ประกอบกิจการนะครับยื่นขออนุญาตต่ออายุใบประกอบกิจการสถานพยาบาลได้ก่อนใบอนุญาตหมดอายุ
ครับ ครับ
เก้าสิบ วัน
อ๋อสามเดือน
นะครับ อ่า ก่อนก่อนหมด
ง่ายๆครับประมาณสามเดือน
สาม เดือนนะครับผู้ประกอบกิจการนะครับ ก็ต้องมายื่น
ยื่นต่อใบอนุญาต
กรอกแบบฟอร์มนะครับพร้อมกับเอกสารว่า
ครับ
มีอะไรบ้างนะครับซึ่งทางกฎหมายก็จะกำหนดนะครับ
อืม
อย่างเช่น ชื่อผู้ประกอบกิจการนะครับ ผู้ดำเนินผู้ประกอบวิชาชีพในสถานพยาบาลนั้นๆนะครับ
อ๋อ ครับก็มีรายละเอียดของของเขาอยู่ในนั้น
ใช่ ครับ แต่ว่าพระราชกฤษฎีกาฉบับเนี่ยก็จะลดขั้นตอนนะครับว่าเมื่อผู้ประกอบกิจการนะครับ
นะครับ อืม
ใช้พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้ก็คือเขาสามารถชำระค่าธรรมเนียมโดยไม่ต้องแนบเอกสาร
ครับ อืม
ใดๆเลยนะครับชำระค่าธรรมเนียมก็ถือว่าการชำระค่าธรรมเนียม
ครับ เป็นการ
ครั้งนั้นเป็นการต่ออายุใบอนุญาตไปโดยอัตโนมัติเลย
ต่อใบอนุญาต ครับ
นะครับ
จริงๆแล้วควรจะเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วเนาะ เพราะว่าเราลงไปแล้วนี่รายละเอียดใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับ
ตั้งแต่แรกลงไปหมดเลย มีรายละเอียดหมดเลย
อ่า
ทำไมจะต้องไปเขียนใหม่ต่อใหม่แต่มันก็ดีตรงที่ถ้าเขียนใหม่ต่อใหม่มันอาจจะมีการปรับใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ปรับกระบวนการปรับบุคลากร
ใช่ครับ
แต่นี่ก็คือปรับก็ปรับไปสิ
ใช่ครับ
แต่ถ้าชำระค่าธรรมเนียมปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะทำให้ดูเหมือนว่าใบอนุญาตเนี้ยต่อไปโดยอัตโนมัติเลย
มันดำเนินการต่อไปได้นะครับ
ครับ ไม่ต้องไปยุ่งยากเสียเวลาอีกทีหนึ่ง
ใช่ ครับ
นะครับ ซึ่งเสียเวลาทำมาหากินว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
<laughs> นะครับ นั่นคือฉบับที่ที่สถานสถานพยาบาล
ทั้งสถานพยาบาลและสถานประกอบการใช้หลักการเดียวกันเลยฮะฮะ
ใช้หลักการเดียวกัน ทีนี้ถ้าเป็นบุคคล
ฮะ
ที่ที่อยู่ข้างในอีกอีกสามฉบับใช่ไหมครับ ที่อยู่ข้างใน
อ่าผู้ดำเนินการก็ก็ใช้หลักการเดียวกันครับว่าก่อนที่ใบอนุญาตผู้ดำเนินการสถานพยาบาล
ครับ ครับ
นะครับจะหมดอายุท่านก็สามารถมาชำระค่าธรรมเนียมนะครับโดยพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้นะครับก็จะกำหนดว่าให้ส่วนราชการนะครับกำหนดจุดบริการรับชำระค่าธรรมเนียมนะครับหรือว่าให้ไปชำระที่ธนาคารนะครับหรือว่าให้ไปที่ศูนย์บริการเบ็ดเสร็จที่ส่วนราชการนั้นตั้งขึ้น
ครับ อ๋อ อ๋อ มีไหมครับไปชำระที่ร้านสะดวกซื้อ
อ่านะครับ
<laughs> ไม่มีไม่มีเออจะสะดวก
แล้วก็ในช่องทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็ช่องทางอื่นใดที่เป็นการอำนวยความสะดวกก็อาจเป็นไปได้ครับถ้าถ้าอย่างดรนิตินันท์กล่าวนะครับว่าถ้ากรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือส่วนราชการอื่นๆเห็นว่าเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับก็สามารถ
อ๋ออ๋อได้ด้วย อ๋อ เออ ไปร้านสะดวกซื้อเลย
สามารถประกาศช่องทางได้นะครับตรงนั้นก็
นะครับเพราะกระบวนการเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันเพียงแต่ว่าเข้าสู่ระบบตรงนี้เฉย
ฮะ ใช่ครับกฎหมายก็ยังให้ให้อำนาจส่วนราชการไปกำหนดช่องทางเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้นะครับ
ๆอ๋อ อันนี้คือคือบุคคลทั้งสถานพยาบาลและสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วอีกอันนึงคือทั้งหมดห้าฉบับทำเหมือนกันทำเหมือนกันหมดไหมฮะ
ห้าฉบับ ใช่ครับวิธีเดียวกัน
อ๋อ คือการชำระค่าธรรมเนียมถือว่าเป็นการลดขั้นตอน
ครับ
ถือว่าเป็นการต่อใบอนุญาตเลย
ฮะ
มันมีอะไรที่มันไม่เหมือนกับที่เราเคยทำมาไหม ที่ที่ไม่ต้อง
อืม
คือชำระค่าธรรมเนียมต่อไม่ได้อะมันต้องมาขอต่อ
ครับ
ที่มันเป็นประเด็น
ต้องมาขอต่อก็คือหลักการของกฎหมายฉบับนี้นะครับก็ก็จะกรณีที่หนึ่งถ้าเรื่องที่ดำเนินการขอต่อโดยวิธีเก่าไว้นะครับแล้วก็การดำเนินการยังไม่แล้วเสร็จก็สามารถมาชำระค่าธรรมเนียมโดยใช้พระราชกฤษฎีกานี้ได้
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
นะครับก็ยกเลิกวิธีเก่าไปนะครับก็สามารถใช้พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้
อ๋อ ครับ
รองรับ
อ๋อ
นะครับผู้ประกอบกิจการก็สามารถแจ้ง ทางกรมได้นะครับว่าขอใช้วิธีนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ในกรณีที่ใบอนุญาตยังไม่ออกนะครับผู้ประกอบกิจการก็สามารถเก็บใบเสร็จ
ครับ ครับ
นะครับเป็นหลักฐานการต่ออายุใบอนุญาตไว้จนกว่า
ครับ
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพจะออกใบอนุญาตได้นะครับก็ถือว่าใช้แทน
อ๋อ ครับ
ชั่วคราวได้
ครับ ทีนี้อยากรู้แล้วล่ะว่าวิธีการยื่น
ฮะ
ยังไงฮะ มันต้องมีกระบวนการวิธีการยื่นยังไง
ครับ อ่าตอนนี้นะครับทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับก็มีทั้งช่องทางการ walk in เข้ามายื่นนะครับที่
ครับ ครับ หมายถึงเดินดุยๆๆๆเข้ามาเลย
ศูนย์บริการ ใช่ที่ศูนย์บริการธุรกิจสุขภาพของเรา
<laughs> ครับ อ๋อที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพในกระทรวงสาธารณสุขครับ
นะครับ อ่า ใช่หรือว่า one stop service ของเราใช่ครับ
สาธารณสุขซอยแปด อ่า One Stop Service ครับ ขึ้นมาเข้าประตูหน้าอยู่ขวามือเลย
ครับผม
ครับ
กับช่องทางที่สองก็คือช่องทางทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็คือทาง
ครับ
Biz Portal นะครับก็คือเข้ามาทางเว็บไซต์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับก็จะมีช่อง หน้าจอเขียนว่า รับชำระค่าธรรมเนียม
อ๋อ
นะครับตรงนั้นก็สามารถยื่นได้ก็จะสะดวกนะครับ
ครับ Biz Portal นะครับ B I Z หรือ B I Z นะครับ แล้วก็ Portal เป็นช่องทางหนึ่งนะครับ
ครับ
นี่คือวิธีการกระบวนการในการยื่นก็ง่าย
ใช่ครับ
นะครับเอกสารก็เตรียมตามที่เขามีระบุอยู่ตรงนั้น
ครับ
นะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ เราจะต้องกรอกอะไรบ้าง ทีนี้ผลทางกฎหมาย ผลทางกฎหมายมันคืออะไร แล้วมันจะต้อง
ครับ
มันจะต้อง พูดถึงประเด็นไหนฮะ
อ่าก็คือ การประกอบกิจการนะครับไม่ว่าสถานพยาบาลหรือว่าสถานประกอบการเพื่อสุขภาพนะครับกฎหมายเนี่ยบังคับว่าทุกท่านเนี่ยจะต้องมีใบอนุญาตนะครับเจ้าของกิจการเนี่ยจะต้องขออนุญาตก่อนแล้วใบอนุญาตต้องมีผลบังคับใช้อยู่ก็คือไม่หมดอายุ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับถ้าหมดอายุก็ถือว่าเป็นสถานพยาบาลหรือสถานประกอบการที่ผิดกฎหมาย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ วิธีการนี้ตามพระราชกฤษฎีกาเนี่ยก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับสถานประกอบกิจการนั้นๆนะครับอันที่หนึ่งก็คือรวดเร็วนะครับอันที่สองก็คือทำให้ใบอนุญาตนั้นคงสภาพอยู่ถือว่ามีการต่ออายุเป็นการดำเนินการโดยถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ อืม อ๋ออ๋อ ครับ ได้เลย
นะครับแล้วก็ ในส่วนของผู้เขาเรียกว่าอะไรผู้บริโภคเนาะก็เป็นการคุ้มครองประชาชนด้วยว่าสถาน
ครับ ครับ ครับ
ประกอบการนั้นๆเป็นสถานประกอบการที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ก็เอื้อ เอื้อ เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ทำให้เขาสามารถที่จะ ตรวจสอบต่างๆ แล้วก็ใช้บริการได้โดยที่ไม่ต้องไปติดขัดเรื่องข้อกฎหมาย
ครับ ใช่ครับ
นี่คือการอำนวยความสะดวกของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ใช่ครับ
ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆนะครับเพื่อทำให้กฎหมายนี้มันออกมา
ฮะ ครับ
พระราชกฤษฎีกาเนาะ ไม่ถึงขนาดพระราชบัญญัติเนาะ
ครับ พระราชกฤษฎีกาครับ
นะครับ ครับผม นี่เป็นพระราชกฤษฎีกานะครับ
ครับ
ที่อยากจะฝากท่านผู้ชมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ เราพยายามที่จะเอื้อให้ประชาชนสามารถสะดวกที่สุดครับในการให้บริการในการดูแล แล้วก็ตรวจสอบได้ง่าย
ครับ
นะครับ เพราะเวลาเราไปตรวจสอบหรือใช้บริการเราก็ต้องดูอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ว่ามันถูกต้องไหมว่ามันสามารถใช้บริการได้ขนาดไหน
ครับ
ไม่ใช่ไปดูรีวิวที่เขาทำเฟกๆขึ้นมาอย่างเดียวว่าอุ้ยมันดีนะ
อืม
มันได้ผลนะอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่ครับ
นี่คือส่วนราชการทำได้
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณ นิติกรชำนาญการพิเศษของกองกฎหมายกรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับ คุณบุญเลิศเตียวสุวรรณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
เวลาของทางรายการ Exclusive Health Talk วันนี้หมดลงแล้วครับ ผมนิตินันท์พันธวี และผู้ร่วมรายการครับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ จากกองสุขศึกษากรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ